สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบเจอกับผมเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วครับกับโครงการสร้างเครือข่ายเยาวชนรักน้ำหรือว่า Water Gang นะครับวันนี้เรามากันที่จังหวัดนครสวรรค์ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามดูกันว่าเด็กและเยาวชน ที่เขาได้มีโอกาสในการเข้าร่วมโครงการดีๆโครงการนี้นะครับพวกเขามีความสนุกได้รับประโยชน์และความรู้อะไรบ้างจากโครงการนี้ครับ
ไปให้สุดขอบ
ความมุ่งหมายของการจัดตั้งโครงการ Water Gang นะครับก็เพื่อให้นักเรียนในระดับมัธยมเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ ดูแลแล้วก็อนุรักษ์แหล่งน้ำของตัวเองได้นะครับโดยการจัดกิจกรรมนี้นะครับนักเรียนเองจะได้ความรู้นะครับในเรื่องของการ ทำ Water Map นะครับหรือแผนที่น้ำเนี่ยนะครับซึ่ง แผนที่ดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีการไปศึกษารายละเอียดของชุมชนของตนเองนะครับโครงการนี้นะครับจะเป็นประโยชน์มากสำหรับเด็ก ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ทั้งในโรงเรียนและก็นอกโรงเรียนนะครับเพราะเนื่องจากว่าการทำ Water Map เนี่ยนะครับทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ถึงสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับที่จะทำให้เกิด ผลเสียต่อแม่น้ำลำคลองนะครับหรือ ในส่วนของชุมชนของตนเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้มีความคิดในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับมีจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์แหล่งน้ำครับทิศทางในอนาคตของโครงการ Water Gang นี่นะครับทางสบช.เองเนี่ย ก็มีแนวคิดที่ว่าจะขยายนะครับออกไปนะครับทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะครับเพื่อจะให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้นะครับควบคู่ไปกับการเรียนการสอนนะครับของครูอาจารย์ที่อยู่ในโรงเรียนนะครับสามารถจะต่อยอดแล้วก็ ดูแลแหล่งน้ำได้ในสืบไปในอนาคตครับ
เปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการนะครับกับโครงการสร้างเครือข่ายเยาวชนรักน้ำหรือ Water Gang และโรงเรียนต้นแบบในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 87 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2557 นี้ครับและอย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมเอาไว้นะครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่บ้านมะเกลืออำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์นะครับเราจะไปลงพื้นที่ไปติดตามดูวิธีการบริหารจัดการน้ำของชุมชนที่นี่กันครับ
Shoo-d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 oo, shoo-doo-doo-doo,
และข้างๆผมนะครับคือคุณครูโอครับคุณครูประจำโรงเรียนวัดบ้านมะเกลือครับที่ได้มีโอกาสในการลงพื้นที่สำรวจแหล่งน้ำในวันนี้นั่นเองครับสวัสดีครับคุณครูโอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณครูโอครับก่อนอื่นถามนะครับวันนี้ได้ลงพื้นที่ในการสำรวจแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำของชุมชนที่นี่มีลักษณะยังไงบ้างครับ
ค่ะ ชุมชนบ้านมะเกลือเป็นชุมชนของปลายน้ำของแม่น้ำปิง ซึ่งแม่น้ำปิงเนี่ยจะมีต้นกำเนิดจากจังหวัดเชียงใหม่
ครับที่เราเห็นอยู่นี่ถูกไหมฮะด้านหลัง
ผ่าน ค่ะค่ะด้านหลังนี่คือแม่น้ำปิงทั้งหมดค่ะแต่นี่คือปลายน้ำแล้วค่ะ
ครับ อ๋อคือมาจากเชียงใหม่เลย
มาจากเชียงใหม่
ครับ
ผ่านมา5จังหวัดนครสวรรค์เป็นจังหวัดสุดท้าย
ครับ
ค่ะ เป็นลุ่มน้ำปิงตอนปลายเพื่อจะเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ครับผม ถามถึงในส่วนของฤดูฝนบ้างครับสภาพแม่น้ำปิงที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ สภาพแม่น้ำปิงนะคะ ถ้าหน้าน้ำเนี่ยปกติแล้วน้ำจะท่วมถึง ตลิ่งเลยนะคะ
ครับ
ท่วมถึงตลิ่งเลย
อ๋อ คือตรงที่เรายืนกันอยู่เนี้ยยืนไม่ได้เลยเป็นแม่น้ำหมดเลยไปจนถึงศาลาขาวๆนั่นเลยไหมฮะ
ค่ะ ยืนไม่ได้เลย ค่ะ ค่ะ ถึงศาลาขาวนั่นเลย
โอ้โหเยอะเลยนะครับนี่คือในส่วนของหน้าฝนนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับ
ถ้าหน้าแล้งก็คือ น้ำจะลดมากกว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้อีกค่ะ
ครับตอนนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ถือว่าลดลงไป
เยอะแล้วค่ะแต่ว่าเคยมีบางช่วงเยอะลดลงมากกว่านี้อีกค่ะ
เยอะเยอะแล้ว โอ้โหครับ
จนเห็นแก่งตรงกลางเนี่ยค่ะ
ครับนี่ก็เริ่มเห็นแก่งเล็กๆนิดๆหน่อยๆแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะนี่จะผุดขึ้นอีกเยอะเลยค่ะถ้าแล้งมากๆ
ครับผมอ๋อและในส่วนของชาวบ้านที่อาศัยแหล่งน้ำในการเป็นเส้นทางหรือว่าเป็นแหล่งทำมาหากินนะครับมีความเดือดร้อนยังไงบ้างครับ
ก็เดือดร้อนเพราะว่าที่นี่เป็นชุมชนทางด้านการเกษตรกรรมอะค่ะ
ครับ
ทั้งทำมะลิทำอ้อยปลูกข้าว
อื ม
ถ้าน้ำแล้งก็คือเขาก็ไม่สามารถจะเอาน้ำขึ้นมาใช้ในการเกษตรกรรมได้ค่ะ
ครับพืชผลทางการเกษตรก็เสียหายนะครับตรงนี้คือถือว่าแหล่งน้ำนี้เป็นหัวใจสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะของชุมชนที่นี่เลยนะครับตอนนี้ทางโรงเรียนนะครับมีการจัด เกี่ยวกับการเรียนการสอนหรือว่ามีการปลูกฝังให้เด็กๆนักเรียนเนี่ยนะครับมีหัวใจหรือว่ามีเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำบ้างไหมครับ
ค่ะ ที่โรงเรียนเรามีการจัดทำหลักสูตร ลุ่มน้ำปิง
ครับ
ค่ะ เพื่อจะบูรณาการเข้าไปในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเราก็จะสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้เขารู้ให้เข้าใจได้แล้วก็ได้เห็นสภาพปัญหาของแม่น้ำปิง แล้วก็ให้เขาลองหาวิธีแก้ปัญหาในชุมชนของเขาว่าถ้าน้ำเป็นอย่างนี้นักเรียนจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร
ครับคือรับฟังความคิดเห็นของเด็กๆด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับตรงนี้มีกิจกรรมนอกห้องเรียนไหมครับที่เด็กๆได้มาทำความรู้จักหรือว่ามาสำรวจแหล่งน้ำที่เขาอยู่อาศัยครับ
ค่ะ โรงเรียนก็จะสำรวจ ลักษณะทางกายภาพ
ครับ
ของแม่
พาเด็กๆมาศึกษาดู
ค่ะ
ครับ
ว่าลำน้ำเรามีลักษณะการเดินทางเป็นอย่างไร
อื ม
แล้วก็สำรวจสัตว์น้ำสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณผิวน้ำ
ครับ
แล้วก็สัตว์ที่อาศัยอยู่ในสองฝั่งแม่น้ำปิงค่ะ
อืม
แล้วก็เราได้สำรวจจากริมแม่น้ำเนี่ยก็จะเห็นสภาพปัญหาก็คือจะมีขยะ
ครับ
ปริมาณขยะเยอะมาก
อ๋อ
เราก็จะให้เด็ก ได้ลงพื้นที่แล้วก็มีการเดินรณรงค์และมีการเก็บขยะ
โอ้โฮครับผม
ด้วย ชุมชนเขาก็จะเห็นแหละ
ครับ
ชาวบ้านเขาก็จะเห็นว่าเด็กนักเรียนได้มาทำกิจกรรมเนี้ยเขาก็จะเกิดความ
อืม
ตระหนักเขาแหละ
ครับแล้วก็เด็กๆก็คือจะได้มีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรน้ำด้วย
ค่ะ
นะครับตรงนี้เป็นกิจกรรมหลักของโรงเรียน
ค่ะ
ครับสำหรับตอนนี้นะครับพูดถึงโครงการสร้างเครือข่ายเยาวชนรักน้ำนะครับหรือว่า Water Gang ที่กำลังเข้ามาสู่เด็กๆแล้วก็เข้ามาสู่ชุมชนที่นี่นะครับคุณครูคิดว่าโครงการนี้ให้ประโยชน์อะไรกับเด็กๆบ้างครับ
ค่ะโครงการ Water Gang นี่นะคะมีประโยชน์มากเลยถ้าเราลงลึกถึงระดับประถมศึกษาเพื่อจะปูพื้นให้เขาก่อนเนี่ย
โอ
มันจะเป็นการดี้มากเพื่อให้เขา
ครับ
ได้รู้ปัญหาได้เห็นสภาพปัญหา นะคะแล้วก็จะไปต่อยอดในระดับมัธยมเขาจะได้มีการบริหารจัดการและก็รู้จักที่จะแก้ไขหรือทำโครงงานแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่นักเรียนสามารถทำได้
ครับ ครับออกไอเดียออกความคิดเห็นผ่านโครงงานของพวกเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะครับคุณครูรู้สึกไงบ้างครับที่มีโครงการนี้เข้ามาในโรงเรียนครับ
ค่ะเป็นโครงการที่ดีอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าน้ำมันก็ขึ้นอยู่มันเป็นวิถีชีวิตของทุกคนทุกคนต้องใช้เพราะฉะนั้นถ้าเราให้เขารู้ปัญหานะคะรู้ว่าวิธีปัญหาของเรามีในชุมชนเรามีอะไรและเราจะมีวิธีจัดการกับ
ครับ
ปัญหานี้ได้อย่างไรเนี่ยเด็กเขาจะได้มีรู้เข้าใจแล้วก็ตระหนักแล้วก็มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานั้นด้วย
ครับผมเอาละครับปิดท้ายนะครับอยากให้คุณครูโอเนี่ยนะครับฝากถึงเด็กๆและเยาวชนนะครับรวมถึงประชาชนทั่วไปนะครับที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ให้มาร่วมกันนะครับในการตระหนักและเห็นถึงคุณค่าของทรัพยากรน้ำครับเชิญครับ
ค่ะก็อยากจะให้ ประชาชนหรือ นักเรียนหรือชุมชนนะคะที่ อาศัยอยู่ริมน้ำไม่ว่าจะลุ่มน้ำสาขาไหนนะคะให้ตระหนักและเห็นคุณค่าแล้วก็ปลูกฝังเยาวชนให้รู้จักรักน้ำแล้วก็ดูแลรักษาน้ำอนุรักษ์น้ำเพื่อเราจะมีใช้ได้ต่อไปในอนาคตข้างหน้าค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับขอบคุณคุณครูโอมากๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมนะครับได้พาคุณผู้ชมมาติดตามแล้วก็มาดูการลงพื้นที่นะครับในการสำรวจทรัพยากรน้ำที่นี่นะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณครูโอครับเดี๋ยวเราไปดูผลสำรวจกันดีกว่าครับมาเชิญครับ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับกิจกรรมดีๆในโครงการสร้างเครือข่ายเยาวชนรักน้ำหรือ Water Gang นะครับซึ่งก็ได้มาทำการรถโชว์ที่จังหวัดนครสวรรค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับน้องๆเยาวชนที่มีหัวใจรักน้ำนะครับที่อยู่ในเขต 9 จังหวัดดังต่อไปนี้นะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนสุโขทัยตากอุทัยธานีนครสวรรค์และอยุธยาอย่ารอช้านะครับรีบสมัครเข้ามาเป็นแก๊งเดียวกับเราชาว Water Gang ครับและน้องๆนะครับสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้แล้วครับตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนะครับหากสงสัยตรงไหนสามารถคลิกไปดูไปติดตามได้เลยครับที่ www.watergang.net นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ